สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้วิธีการเขียนตัวเลขกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามานับเลขไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 0 เรามาดูวิธีการเขียนกันนะคะ เลข 1 ให้ลากขึ้นด้านบน ลงด้านล่างค่ะ เลข 2 ให้โค้งจากด้านบน และลากลงมาด้านล่างค่ะ เลข 3 ให้เด็กๆ โค้งหยักจากด้านบนและลงมาด้านล่างค่ะ เลข 4 ให้เด็กๆ ลากเส้นจากด้านบน ลงมาด้านล่างค่ะ เลข 5 ให้เด็กๆ ลากเส้น เลข 6 ให้เด็กๆ โค้งจากด้านบนและลงมาเป็นวงกลมด้านล่างค่ะ เลข 7 ให้เด็กๆ ลากเส้นจากด้านบนลงมาด้านล่างค่ะ เลข 8 ให้เด็กๆ ลากเส้นโค้งเหมือนวงกลมสองวงติดกันนะคะ เลข 9 ให้เด็กๆ วาดวงกลมจากด้านบนและโค้งลงมาด้านล่างค่ะ เลข 0 ให้เด็กๆ วาดเป็นรูปวงกลมเลยนะคะ